ทูตเศรษฐกิจ จะดูที่ว่าจะมีน้ำยาไหมวันนี้กลุ่มบิก เขากำลังจะจัดประชุมเนี่ยจะมีบทบาทอะไรในเวทีโลกบ้าง การค้าเสรีเสรีจนไทยเจ๊งเนี่ยนะ ดังนั้นนโยบายเนี่ยมัน คือพูดพูดได้หมด แต่ว่าทำได้หรือเปล่าอยากเห็น ผมให้เวลา แต่เวลาคุณมีไม่มากนะคุณต้องรีบทำนะเพราะนักร้องกำลังเดินเครื่องอยู่ มันอาจจะปลิวไปก่อนที่กำหนดก็ได้การค้าเสียอะไรแม่งชาวบ้านเปิดธุรกิจก็มีรายใหญ่ไปไล่บี้เขา มันต้องลดการผูกขาด ถ้าเสรีแบบนี้รายใหญ่ก็แดกรายเล็กสิครับ อรไทยขอบคุณครับรัฐบาลที่ทำงานมาไม่ใช่เพิ่งเริ่มนะครับเขาเริ่มมาปีแล้ว เขาทำงานมาปีแล้วไอ้เหี้ย ใครฟังหมดแล้วไม่เข้าใจมั้งวะเนี่ย พรรคเพื่อไทยเคยทำมาแล้วผลงานเห็นชัด สิบเจ็ดปีที่แล้วนะไอ้ช่วงนั้นมันฟุก ช่วงนั้นหนี้ประเทศก็น้อย ค้าขายก็ดีท่องเที่ยวก็ดีส่งออกก็ดี ใช่ไหมค่าเงินก็อ่อน ดังนั้นมันก็ส่งเสริมเป็นปัจจัยหนุนหมด แต่วันนี้หนี้ท่วมหัว ส่งออกก็ไม่ได้ท่องเที่ยวก็ไม่มีนักลงทุนย้ายหนีต่างหากกูจะดูด้วยว่ามีฝีมือตรงไหน ถ้ามันมีฝีมือมันไม่แจกเงินหรอกครับ แต่วันนี้นะ จนปัญญานะด่าเขาไว้วันนี้จะทำหนักกว่าเขาอีกเพราะรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดไม่แจกเงินตอนนี้ประเทศล้ม เพราะวันนี้น้ำในระบบมันแห้งไงโถ่เอ้ย วันนี้ทำไมต้องแจกเงินอย่างเดียวก็รู้อยู่แล้วตัวเลขมันฟ้อง วันนี้รากหญ้ากำลังจะตายไงยังไงกูต้องแจกก่อนมารู้ไอ้พวกนี้นะคือฐานคะแนนเสียง และรู้อยู่แล้วรัฐบาลจะไปไม่รอดฉะนั้นแจกเงินกับพวกนี้ไว้ก่อนเผื่อจะยุบสภาและเลือกตั้งใหม่จะมีโอกาสที่ชนะก้าวไกลได้ก็ต้องแจกเงิน โถ่เอ้ยเขามองแวบเดียวเขารู้รัฐบาลชุดนี้ใครก็รู้ไปไม่รอด ปัญหาเดียวที่จะล้มรัฐบาลนี้ได้คือปัญหาเรื่องอะไรครับเศรษฐกิจ ถ้าเศรษฐกิจมันไม่รอดก็คือล้ม และที่มันคืออะไรบรรดานักร้องนี่ครับ ยิ่งไปร้องมันก็ยิ่งเป็นสุมไฟเข้าไปใหญ่ ให้กลไกต้องเดินไวขึ้นแล้วเพราะประชาชนกำลังเดือดร้อนเดี๋ยวม็อบก็เริ่มออกอีก ถ้าม็อบจุดติดก็จบไวเท่านั้นแหละครับ ดังนั้นการแจกเงินนี่คืออะไรครับวัดดวงแล้ว ถ้ามันไม่ไหวจริงก็ยุบสภา อย่าลืมนะคดีหลายคดีมันเริ่มจ่อไปนายกเจอไปเก้าคดีแล้ว ถ้าเกิดเลือกตั้งตอนนี้โอกาสเพลี่ยงพล้ำมันสูงมาก ดังนั้นต้องซื้อใจชาวรากหญ้าก่อนชาวรากหญ้าเนี่ยครับวันนี้ ผลงานที่เห็นชัดเจนคือรัฐบาลกล้าแจกเงินไง แต่หลังจากนั้นเอาดีไปวัดดวงข้างหน้า เออ ใช่ไหม นั้นก็เลยต้องรอดูแล้วกันว่ามาตรการนี้จะยืดอายุรัฐบาลได้อีกกี่เดือน ก็แค่นั้นเองแต่หลังจากเงินหมดตัวใครตัวมัน วันนี้ตั้งงบประมาณไปเนี่ยครับ ไอ้งบประมาณที่ผ่านวาระไปนี่นะถามจริงว่าคุณจะเอาเงินจากไหนก่อน อย่าลืมคุณประมาณการรายได้มาส่วนหนึ่งแล้วก็กู้ส่วนหนึ่งแต่ถ้าเกิดรายได้ไม่เข้าตามเป้าคุณก็ต้องกู้เพิ่มก็ต้องออกพรกเงินกู้กลางปีอีกก็เหมือนกับรัฐบาลประยุทธ์ที่ผ่านมาไม่เห็นแล้วครับว่าตั้งงบประมาณไว้เท่าไหร่ก็ไม่พอต้องมากู้กลางปีทุกทีเห็นไหมครับ เออเห็นไหมวันนี้นะต้องแข่งกับเวลานะครับมันมีเรื่องบางเรื่องนะที่ผมเห็นด้วยนะที่คุณใช้ได้เลยคือมีกลไกของรัฐ ต้องไปบังคับให้คนพวกนี้ทำงานอย่างน้อยมันเห็นผลงานแต่เรื่องที่พูดเรื่องใช้เงินคุณเลิกพูดเลยครับวันนี้คุณไม่มีเงินให้ใช้แน่นอน วันนี้คุณต้องให้ข้าราชการเสียสละ ต้องลดไอ้เสือหิวเสือโหยทั้งหลายแหล่การจะซื้อจะจ้าง ก็ยังโกงยังแดกกันอยู่ก็เห็นเห็นอยู่นี่ว่าซื้อของมาแพง เออ นะวันนี้คุณบริหารประเทศแบบวัดดวงไง คือถ้าเกิดสมัยหน้ากูแพ้ก็ช่างแม่งละคนอื่นก็รับขี้ไปดิ เออใช่ไหมดังนั้นหลายคนน่ะมึงอยากได้เงินกูก็ไม่ว่าหรอกครับมันเป็นสิทธิ์ของมึงแต่จิตสำนึกมีหรือเปล่านั่นเอง คนเดือดร้อนอ่ะก็ ยอม แต่คนที่ไม่เดือดร้อน วันนี้ข้าราชการมีเยอะแยะข้าราชการขี้โกงก็เยอะมึงจะเก็บไว้ทำไมนักหนาไล่ออกบ้างสิ ถึงมันจะเลี้ยงไว้ทำไมเป็นภาระ เออ วันนี้ก็เห็นอยู่ว่า วิธีการแจกเงินเนี่ยมันไม่ได้แก้อะไรเลยก็ถามที่ว่าหลังจากเงินหมดได้ไงต่อ ช่วยบอกมาตรการเสริมไหมหลังจากแจกเงินแล้วประชาชนจะหายากจนไหมหนี้จะลดไหม จะมีอาชีพที่มั่นคงยั่งยืนไหมหรือว่าแค่มีเงินแดกไปแค่ไม่กี่วัน เออ เห็นไหม มาตรการที่สามารถได้ทำได้เลยคือวันนี้คุณมีข้าราชการอยู่สามล้านกว่าคนเนี่ย ข้าราชการพวกนี้ต้องเสียสละแล้วนะ คนไหนที่ไม่มีประสิทธิภาพก็ต้องหาทางเลิกจ้างไล่ออกไปบ้าง เออใช่ไหมทำผิดก็ไล่ออกจะย้ายทำไม ต้องกล้าดิครับ ประชาชนยังไงเขาอยู่ข้างคุณอยู่แล้วถ้าคุณไล่ข้าราชการชั่วๆออกอ่ะ อันนี้ข้าราชการบางคนแม่งโกงก็ตั้งกรรมการสอบกันเป็นสอบกันเป็นปีๆคดีไม่คืบหน้า แล้วใครมันจะกลัวยิ่งประชาชนกำลังอดอยากขนาดนี้พวกมึงยังมาซ้ำเติมอีกเหรอ ด่านบนท้องถนนน่ะ มึงตั้งมามึงก็จะหาแต่ตังค์กันน่ะมึงไม่ได้ปราบโจรไม่ได้ปราบยาเลยเหี้ยเล่นแม่งแต่คดีจราจร ประชาบ้านก็ต้องทำมาหาแดก ทองอ่ะมีประโยชน์อะไรมั่งตั้งด่านหาพ่อกลางถนนนั้นถนนหลวงประชาชนต้องสัญจรเดินทางกันมาตั้งแม่งจับแต่คดีความเร็ว ตำรวจส้นตีนแบบนี้มีประโยชน์อะไร ชาวบ้านเขาเดือดร้อน หาแดกแต่ค่าปรับไอชิบหายแทนที่จะเอากองกำลังไปปราบปรามโจรขโมยวันนี้ขโมยเต็มบ้านเต็มเมืองหมด เออตอนนี้มีไว้ทำไมกูไม่เข้าใจ มาจอดรถตามข้างทางคอยดักโบกคนมานั่งแอบอยู่กลางเกาะกลางถนนแอบถ่ายรูปส่งจับแม่งแต่ความเร็วแต่มึงไปจับนู่นยาเสพติดนู่น แล้วแบบนี้ไปเคารพมันทำไมอ่ะ มึงไม่รู้ว่าชาวบ้านเขาอดอยากโดนเขาปรับมึงโดนใบสั่งไปพันหนึ่งเนี่ย เขากินได้กี่วัน ตำรวจจังไรแบบนี้เก็บไว้ทำไม มึงไม่รู้หรือว่าการตั้งด่านบนถนนหลวงผิดกฎหมาย รัฐบาลมึงไม่เห็นเหรอผบตรมึงไม่เห็นเหรอตามึงบอดเหรอ ช่วยบอกหน่อยว่ามันมีกฎหมายอำให้อำนาจข้อไหนในการตั้งด่านบนท้องถนนกูไปเปิดมาหามาจนหมดแล้วเนี่ยกูยังหาไม่เจอเลยว่าตำรวจสามารถตั้งด่านได้บนท้องถนนหลวงเนี่ยมึงช่วยบอกกูหน่อยดิ มันผิดกฎหมายชัดๆแต่มึงก็ยังปล่อยทำกัน วันนี้นายกคุมตำรวจ เออ ใช่ไหม เนี่ยเรื่องง่ายๆเนี่ยมึงทำเลยนะประชาชนก็มีความสุขแล้วเขาทำมาหากินกันสุจริต วันนี้ตำรวจขยันเลยนะไปไล่ม็อบ แทนที่จะไปไล่จับโจรไปไล่ปราบยานะตำรวจแม่งรีบปกป้องรัฐบาลกับสันดานเดิมอ่ะ ไอ้ตรงนี้นะ แม่งเข้าข้างรัฐบาลทุกสมัยอ่ะ มึงกลัวถูกย้าย โธ่ แทนที่มึงจะอยู่ข้างประชาชน วันนี้สิ่งที่ผมพูดไม่มีการใส่ร้ายเรื่องจริงทุกเรื่อง ผมไม่เข้าใจนะรัฐบาลทำไมไม่กล้าปราบข้าราชการชั่ว ข้าราชการไอ้เหี้ยเกษียณแล้วมีเงินเป็นร้อยล้านมึงเอาเงินมาจากไหนวะ กูทำธุรกิจไปทั้งชีวิตเงินเดือนเกินแสนมาโดยตลอดแต่กูยังไม่มีเงินร้อยล้านเลย แต่พวกมึงรับราชการมาทั้งชีวิตธุรกิจก็ไม่มีสัตว์ไม่มีเงินกันเป็นร้อยล้าน ถ้าไม่โกงจะเอามาจากไหน เออ ใช่ไหม ไปไล่ตรวจดูเลยนะข้าราชการที่แม่งร่ำรวยเนี่ยลองเช็คย้อนนี่มึงเสียภาษีเท่าไหร่วะ แค่นี้ก็ยึดทรัพย์ได้มือถือมาแล้ว คนเราเนี่ยเลือกรับราชการต้องยอมรับนะว่าอาชีพข้าราชการมันมั่นคงแต่มันไม่รวย นะแก่แล้วก็มีเงินหลวงเลี้ยงดูจนตายแต่มันจะไม่มีทางรวยแต่นี่อะไรกันไอสัตว์เกษียณมาแต่ละคนเยอะมาก มีเงินกันเป็นร้อยล้านพันล้านอ่ะ ถ้ามึงยึดทรัพย์พวกนี้มางบประมาณแผ่นดินมหาศาล แต่ไม่กล้าไอ้กล้าหรอก กูเห็นมีใครกล้าแต่ต้องข้าราชการเลย เออตรงไหนพูดไม่จริงเถียงมาเลยนะไอ้พวกติง เออ วันนี้นะ ผมบอกเลยว่าผมเห็นด้วยข้อนึงนะไอ้ที่เอามาตรการทางด้านภาษีอ่ะ ทุกคนต้องอยู่ในระบบภาษี แล้วต้องมีหน่วยงานตรวจสอบเลยนะ ว่ามึงใช้มึงเสียภาษีปีเท่าไหร่ ถ้ามึงโกงดูง่ายๆครับมึงเสียภาษีน้อยแต่การใช้จ่ายมึงเกินตัว มึงใช้กระเป๋าหลุย ใช่ไหมมึงใช้กระเป๋า แอร์เมส มึงขับรถเบนซ์มึงมีบ้านหลังใหญ่ ขอเช็คหน่อยดิว่ามึงเสียประวัติการเสียภาษีเป็นยังไงแค่นี้ก็จบแล้ว เอาเลยนะระบบนี้มึงเริ่มได้เลย คนจนก็ไม่ต้องกลัวมึงไม่มีเงินก็ไม่เป็นไรเสียภาษีปีละบาทก็ได้ แต่ทุกคนต้องอยู่ในระบบ เพราะจะได้ดูจากการเสียภาษีนี่แหละครับมันจะได้สะท้อนถึงความเป็นอยู่ วันนี้มีคนมากมายที่มันหลบภาษีแต่มีความเป็นอยู่ดีกว่าคนที่เสียภาษีอีก ใช่ป่ะคุณดูดิคนบางคนไม่เคยเสียภาษีแต่ความเป็นอยู่มันโอ้โหใช้มือถือ ไอโฟน รุ่นล่าสุด นะมีบ้านหลังโตขับรถเบนซ์ แต่คนเสียภาษีงกงกแม่งโหรถเมล์กันอยู่เลย วันนี้ประชาชนต้องยอมเข้าระบบภาษีทุกคน มันจะได้รู้เลยว่าไอ้ธุรกิจนอกกฎหมายมันเยอะขนาดไหนในประเทศนี้ทุกคนต้องแสดงเลยครับเอา เปิดโอกาสทุกคนเข้าระบบภาษีทุกคนต้องชี้แจงนะ ถ้าใครไม่ชี้แจงไม่เคยมีประวัติการเสียภาษีมึงมีรถเบนซ์ยึด ไล่ดูเลยว่าปีนี้ใครออกรถเบนซ์มากี่คัน อ้าวนี่มีรถเบนซ์เช็คประวัติการเสียภาษี อ้าวไม่เคยเสียภาษีซื้อรถเบนซ์เอาเงินมาจากไหนยึด ไอ้นี่บ้านหลังมาเริ่มเลยดูที่ประวัติการเสียภาษีไม่มียึด เออเอามึงแจ้งภาษีเสียภาษีมึงเสียภาษีปีละห้าพัน คนเสียภาษีปีละห้าพันไม่มีปัญญาซื้อแม้กระทั่งรถเก๋งธรรมดาด้วย แสดงว่ามึงโกงมึงหลบภาษีดิมึงมีรายได้เยอะนี่ยึด โอ้โหแค่นี้มึงได้เงินมากมายมหาศาลไม่ต้องไปกู้ด้วยแล้วมึงเอาเงินเหล่านี้นะครับมาแจกเลย เออกล้าหรือเปล่า กล้าหรือเปล่า วันนี้กูเชื่อไอ้พวกหลบภาษีแม่งมีเงินเยอะกว่าคนที่เสียอยู่ในระบบอีก มันซุกได้ซุกไปดิ มึงซุกได้มึงซุกเงินมึงซุกไปเลยแต่ความเป็นอยู่มึงซุกไม่ได้ ไล่เช็คเลยพวกขับเบนซ์เนี่ย ดูเลยมึงซื้อเบนซ์เบนซ์มาเนี่ยนะเฮียดูนี่มึงเสียภาษีปีเท่าไหร่อ้าวมึงเอาเงินไหนมาซื้อเบนซ์เนี่ย มึงคำนวณได้เลยนะคนที่ซื้อเบนซ์นะรายได้นะต้องไม่ต่ำกว่าเดือนละสามแสน มึงจะซื้อเบนซ์ได้นะมึงเงินเดือนแสนเนี่ยมึงจะมีปัญญาผ่อนแล้วแผ่นผ่อนเบนซ์ไม่ต่ำกว่าห้าหมื่นอยู่แล้ว มึงมีเงินแสนนึงไอ้เหี้ยมึงไม่ผ่อนเหรอบ้านอ่ะ นะนั่นมึงมีทั้งบ้านมีทั้งรถเบนซ์มีอะไรเนี่ยแล้วมีเงินเดือนแค่รายได้เดือนแสนเนี่ยรายได้แสนมึงเสียภาษีอย่างน้อยก็เดือนเราเป็นหมื่น ทีนี้ก็ต้องเสียภาษีเป็นแสนแล้วมึงเสียภาษีแค่ห้าพันมึงขับเบนซ์เหรอฮะฮะ มึงมีปัญญาเหรอไอ้เหี้ยมึงยศร้อยเอกมึงขับรถเบนซ์มึงมีปัญญาเหรอฮะโธ่ กูว่าเริ่มอันนี้เลยนะรับรองได้ใจประชาชนคุณหนู ไอ้จีรภพมึงไปไปไปเหม็นขี้ฟันที่อื่นไป เยอะเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วมึงอ่ะเริ่มเยอะละ เออ <coughs> เนี่ยแค่เริ่มตรงนี้ก่อนเลยฉะนั้นทุกคน สร้างความเท่าเทียมก่อน <coughs> เออ วันนี้กูปัดข้าราชการก่อนเลย โอ้โหแม่งขับเบนซ์กันเป็นแถวเลยครับรถดีๆทั้งนั้นน่ะถามนี่เงินเดือนข้าราชการน่ะมันไม่มีตำแหน่งไหนเกินเกินแสนนะเว้ย เออ แล้วค่อยมาพูดถึงเรื่องอื่นวันนี้คุณจะได้เงินมากมายมหาศาลเลยจากการทุจริต การหลบภาษีประเทศนี้มีคนเสียภาษีอยู่แค่ไม่เกินสี่ล้านคน จากประชากรหกสิบกว่าล้านคน